สวัสดีครับ ผมปืนจาก BeSider ครับ หลังจากที่เราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามมาหลาย อี พี แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ากว่าที่ผมจะสามารถหาข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับ แน่นอนครับ มันต้องมาจากแหล่งข้อมูลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสืออัตชีวประวัติ บันทึกสงคราม หรือแม้กระทั่งคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ แต่จะมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือข่าวนั่นเองครับ โดยข่าวนั้นนะครับจะมาจากนักข่าวสงคราม โดยที่พวกเขาครับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ตัวเขาเองต้องลงไปในพื้นที่ครับ นำข่าวนำข้อมูลต่างๆ ออกมาตีแผ่มาเล่าให้เราได้รู้กันครับ วันนี้เราเลยอยากจะเอาเรื่องราวของนักข่าวสงครามผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาทุ่มเท มีความกล้าหาญไม่หวาดกลัวจวบจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเธอ กับเรื่องราวที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ มารีโควิน นักข่าวสาวผู้ตีแผ่สงคราม และก็เหมือนอย่างเคยนะครับผมก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้กันก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็กดแชร์ให้กันเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับมารีโควินครับผม เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่ Oyster Bay รัฐนิวยอร์ก ตั้งแต่วัยเด็กเธอมีความสนใจที่อยากจะเป็นนักข่าว โดยตัวมารีครับ เธอได้เริ่มทำอาชีพนักข่าวต่างประเทศที่สำนักข่าว The Sunday Times ของประเทศลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ และงานแจ้งเกิดของเธอครับ เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นั่นเอง โดยเมื่อเธอครับได้ทำการรายงานสงครามที่ตะวันออกกลางระหว่างอิหร่านและอิรักครับมารีครับได้รับความชื่นชมอย่างรวดเร็วในฐานะนักข่าวที่มีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการค้นหาความจริงด้วยความเชื่อครับ เธอเชื่อว่าข่าวของเธอนั้นจะสร้างความเปลี่ยนแปลง จะช่วยขับเคลื่อนให้โลกนี้ดีขึ้น เธอมักจะไปยังสถานที่ที่คนหวาดกลัวหรือสถานที่ที่มันเสี่ยงอันตรายเพื่อนำเรื่องราวของสงคราม ความขัดแย้ง และความทุกข์ยากของมนุษย์มาแสดงให้เราได้เห็นกันครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีนั้นเธอได้ไปประจำอยู่ที่ติมอร์ตะวันออกระหว่างการปิดล้อมของกองทัพอินโดนีเซียเพราะการเคลื่อนไหวเพื่อขอทำประชามติแยกตัวเป็นเอกราชของชาวติมอร์ในการสู้รบครับดำเนินไปอย่างเข้มข้นระหว่างนักรบของชาวติมอร์กับกองกำลังติดอาวุธท้องถิ่นที่โดนหนุนหลังโดยกองทัพอินโดนีเซียขณะที่ทำการรายงานข่าวความขัดแย้งของติมอร์ตะวันออกนั่นเองครับมารีได้พบว่าตัวเองติดอยู่ในสถานที่ของสหประชาชาติกับผู้หญิงและเด็กกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน แม้จะมีอันตรายครับเธอยังคงรายงานข่าวให้ผู้คนทั่วโลกได้รับรู้ถึงความยากลำบากของผู้ลี้ภัย การกระทำของเธอครับมีบทบาทสำคัญในการช่วยชีวิตคนเหล่านั้นอย่างมาก เพราะในเวลานั้นเองครับผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่ถูกกดดัน ถูกสังกัดเรียกตัวให้กลับมายังพื้นที่ปลอดภัยครับ เพราะขณะนั้นเองกองกำลังติดอาวุธได้รุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับเริ่มลงมือสังหารชาวติมอร์ที่กำลังหลบภัยอยู่ พร้อมทั้งขู่สังหารชาวต่างชาติ ในตอนนั้นเองครับมารีได้บอกกับบก.สำนักข่าวของเธอว่า เธออยู่กับนักข่าวหญิงชาวดัตช์อีกคนหนึ่งนักข่าวผู้ชายได้หนีไปหมดแล้ว โดยตัวเธอนะครับเลือกที่จะไม่ย่อท้อปักหลักทำข่าวอยู่เพื่อให้ชาวโลกครับได้รับรู้ถึงชะตากรรมของชาวติมอร์ ด้วยความเด็ดเดี่ยวของเธอทำให้มีข่าวสารความโหดร้ายถูกนำเสนอออกมาอย่างต่อเนื่อง นั่นจึงทำให้เกิดกระแสกดดันจากนานาชาติจนทำให้กองทัพของอินโดนีเซียต้องถอนกำลังออกและยินยอมให้กองกำลังเพื่อสันติภาพของสหประชาชาติเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่แทนจนกระทั่งนำไปสู่การประชามติแยกตัวเป็นเอกราชและกลายเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตจนปัจจุบันนี้ครับฤดูร้อนปี สองพันหนึ่ง ในเมืองวันนีประเทศศรีลังกา มารีโควินในวัย สี่สิบห้า ปีที่กำลังเดินตามกลุ่มทหารมาหลายชั่วโมง เธอครับก้าวขาออกตามขบวนข้างหน้าแต่ในวินาทีนั้นเองมีคนตะโกนมาให้เธอหมอบลงก่อนที่จะมีกระสุนห่าใหญ่ถูกรัวเข้ามาทุกคนครับตะเกียกตะกายเพื่อที่จะหลบกระสุน ในตอนนั้นเองมารีได้ทำการชูมือขึ้นพร้อมตะโกนว่าฉันคือคนอเมริกันฉันเป็นผู้สื่อข่าว ฉันไม่มีอาวุธแต่พริบตาเดียวกันนั้นเองครับผมก็ได้มีจรวด อาร์ พี จี พุ่งตรงมาที่เธอก่อนที่จะระเบิดจนร่างของเธอนั้นกระเด็นออกมาในตอนนั้นเองมารีได้บาดเจ็บสาหัสเธอนั้นสูญเสียดวงตาข้างซ้ายอย่างถาวรและเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลสิ่งแรกที่มารีทำครับเธอเอื้อมไปหยิบสมุดก่อนที่จะจดเรื่องราวต่างๆลงในสมุดของเธอหลังจากนั้นเธอคว้าผ้าปิดตาแล้วก็เดินเท้าด้วยระยะทางกว่า สี่สิบแปด กิโลเพื่อนำบทความของเธอนั้นไปส่งให้แก่สำนักงานข่าวเพื่อรายงานสิ่งที่เธอได้พบเจอภายในค่ายผู้อพยพในเมืองวานนีที่ได้รับผลกระทบจากสงครามระหว่างกลุ่มพยัคฆ์ปลดปล่อยทมิฬอีแลมกับรัฐบาลศรีลังกาที่สร้างความสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ให้กับเด็กผู้หญิงและคนชราการขาดแคลนอาหารยารักษาโรคชะตากรรมของชาวทมิฬศรีลังกาที่ไม่อาจเลือกได้ภายใต้สงครามกลางเมืองที่กินระยะเวลายาวนานหลายปีเราจะมาพูดถึงตัวอุปนิสัยของมารีกันบ้างครับภายใต้ความเข้มแข็งของเธอเธอมักจะหยอกล้อผู้อื่นด้วยภาพลักษณ์ของเธอที่เป็นหญิงแกร่ง มีผ้าปิดตาอยู่หนึ่งข้าง บอกกับคนรอบตัวว่าเธอนั้นคือโจรสลัดแต่ภายใต้ภาพลักษณ์อันแข็งแกร่งและกล้าหาญของเธอนั้นจริงๆเธอเป็นคนอ่อนโยนครับแล้วก็เปราะบางกว่าที่ทุกคนคิด เธอนั้นสูบบุหรี่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ มวนเพราะเธอนั้นต้องเผชิญกับภาวะ พี ที เอส ดี หรือว่าโรคเครียดหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนักรวมถึงการดื่มแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่เธอมีโอกาสเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง เมื่อกองกำลังกลุ่มกบฏต่อสู้อย่างดุเดือดกับกองกำลังทหารของบาซาอัลอัสซาดมารีและช่างภาพประจำตัวของเธอพอลและเรมี่ติดอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวของสื่อมวลชนในอาคารกลางซากปรักหักพังในซีเรียขณะนั้นกองบรรณาธิการข่าวทั่วโลกที่มีนักข่าวประจำอยู่ที่สมรภูมิซีเรียเริ่มรับรู้ข้อมูลจากหน่วยข่าวกองเลบานอนว่าสื่อมวลชนนักข่าวที่อยู่ในสมรภูมิตอนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากนักข่าวเหล่านั้นได้ทำการรายงานการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติและทำให้นานาชาติเริ่มกดดันรัฐบาลซีเรียอย่างหนักได้มีการดักฟังวิทยุและได้ข้อมูลมาว่ามีคำสั่งให้ทหารยิงผู้สื่อข่าวต่างชาติทิ้งได้ทันทีหลายๆสำนักงานข่าวในช่วงนั้นครับได้ทำการแจ้งให้กับนักข่าวเริ่มอพยพไปที่ฝั่งเลบานอน ในตอนนั้นครับพอลและเลมี่ได้บอกกับมารีว่า เราต้องเริ่มอพยพกันได้แล้ว ในจังหวะนั้นเองเธอก็ต้องเก็บของอย่างเสียไม่ได้ก่อนที่จะเริ่มหลบหนีไปตามตรอกซอกซอยในขณะที่เธอนั้นกำลังหลบหนีอยู่นั่นเองเธอได้ยินเสียงกรีดร้องความทรมานของประชาชนที่ถูกทำร้ายการข่มขืนเด็กและสตรีสังหารคนไร้อาวุธ ในตอนนั้นครับมารีเธอได้บอกกับพอลว่าชาวซีเรียต้องการเธอ และโลกนี้ต้องรับรู้ถึงความเลวร้ายที่อัลอัสซาดกระทำต่อพลเมืองตัวเอง พอลและเลมี่จึงต้องยินยอมที่จะก้าวตามมารีกลับเข้าไปยังห้องโถงศูนย์ข่าวนั้นอีกครั้ง ในตอนนั้นครับมารีเธอได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบก่อนที่จะโทรหาหัวหน้าเธอที่ลอนดอนพร้อมกับแจ้งว่าเธอนั้นต้องการรายงานข่าวผ่านทางโทรศัพท์ไปยังสถานีโทรทัศน์ต่างๆทั้ง บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ซึ่งเธอครับได้กล่าวว่าประธานาธิบดีบัสซาอัลอาซาดและกองกำลังของเขาเป็นฆาตกร เธอได้ให้สัมภาษณ์กับแอนดรูสันคูเปอร์จากสำนักงานข่าว ซี เอ็น เอ็น ถึงประสบการณ์สุดสยองในการเฝ้าดูเด็กชายชาวซีเรียสองขวบที่ตายจากบาดแผลกระสุนยิงและไม่รู้ว่าเหตุใดทำไมถึงไม่มีใครคิดที่จะหยุดเรื่องราวอันโหดร้ายเหล่านี้ในเวลานั้นครับผมเธอได้มีการรายงานข่าวกับสถานีโทรทัศน์ ไอ ที เอ็น ก่อนสุดท้ายเธอจะบอกกับผู้สื่อข่าวว่าตัวเธอพอลและเรมี่กำลังหนีออกจากอาคารที่ถูกถล่มด้วยจรวดและวันนั้นครับโลกก็ได้รู้ถึงความโหดร้ายของผู้นำซีเรีย ผ่านร่างอันไร้วิญญาณของมารีและเรมี่ที่ถูกส่งกลับมาพร้อมกับพอลที่บาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิดและศพของมารีก็ถูกเคลื่อนย้ายไปประกอบพิธีที่โบสถ์โดมินิกโรมันคาทอลิกบริเวณอ่าวออยสเตอร์ ย่านลองไอแลนด์ที่มหานครนิวยอร์กอันเป็นบ้านเกิดที่เธอจากมาก่อนจะไปทำงานเพื่อมวลมนุษยชาติรัฐบาลอังกฤษครับได้ดำเนินการฟ้องรัฐบาลซีเรียท้ายที่สุดศาลตัดสินว่ารัฐบาลซีเรียต้องจ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวนกว่า สามร้อยสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับครอบครัวมารีเป็นอันจบเรื่องราวของนักข่าวหญิงที่ยอมอุทิศตนเพื่อเหยื่อสงครามจวบจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเธอในวัย ห้าสิบหก ปีของมารีโควินเรื่องราวของเธอครับถูกนำไปสร้างต่อเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อว่า A Private War สำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้ก็สามารถที่จะลองไปหาดูกันได้ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของมารีโควินเพื่อนๆคิดว่าเรื่องราวของเธอจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างหากว่าวันนั้นเธอเลือกที่จะยอมถอยกลับมาฝั่งเลบานอน หรือถ้าหากวันนั้นเธอเลือกที่จะยอมแพ้หลังจากเธอสูญเสียดวงตาไป จะมีคนจะต้องเสียชีวิตจากสงครามที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเรื่องราวของเขาจะไม่ได้ถูกตีแผ่ออกมาสู่โลกภายนอกอีกเท่าไหร่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็เช่นเดิมครับถ้าเกิดว่าเนื้อหาที่ผมพูดไปวันนี้มีความผิดพลาดผิดเพี้ยนประการใดต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องของใครสามารถติดตามกันได้ที่ช่อง BeSider สำหรับวันนี้สวัสดีครับ